ดาวล้านดวงของเขา <laughs> โอ้โห ตรงนี้มันจะเป็นการ เปิดนะฮะ นี่แบบนี้เลย LED light bar สวยๆเลย ถ้า convert มาเป็นไทยนะครับ ก็ เบาะที่นั่งตอน 2เนี่ย
แบบอย่างประณีตและมีความโดดเด่นเหนือใคร
ปรับขึ้นมาเต็มไปหมดเลยดูดิคำสั่งทุกอย่างเนี่ย กล้องชัดประมาณหนึ่ง ตรงเนี้ยออกแบบมาสวยมากๆเลย วัสดุมาเป็น Nappa นะฮารุฮารามาก ทุกอย่างเป็นการปรับแบบไฟฟ้าไฟมันมีกิมมิคมีวับวับนะฮะ แล้วการแจ้งเตือน Exit Safety ของเขานะ โอ้โห สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ ข้างหลังของเราเป็น อีกหนึ่งแบรนด์ ที่เป็นระดับ high-end ของทาง Great Wall ก็ว่าได้นะครับ ทั้งคุณภาพทั้งลักษณะการใช้งานนะครับผมตอบโจทย์ความฮารุฮาราแบบนี้นะครับ ภายใต้ WEY ก็คือเหวยนั่นเองครับ ข้างหลังเป็นรหัส 80 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เท่าที่เราจะทำได้ละกัน เพราะว่า อันที่จริงเนี่ยสเปคไทยนะครับยังไม่มาแล้วก็คันนี้เนี่ยยังคงเป็นโครงสายอยู่กับรถ Plug-in Hybrid แบบนี้นั่นเองครับ ไปรับชมกันได้เลย
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
เริ่มกันที่มิติแล้วก็ดีไซน์ของตัวรถนะครับผมความยาวของตัวรถเนี่ยคือยาวมาก5เมตร4เนี่ย5,405มิลลิเมตรนะครับผมความกว้าง 1,960มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ย 1,890มิลลิเมตรคือ ใหญ่เต็มที่ทุกส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โหฮารุฮารายิ่งเขาเอาสีดำมาแบบนี้นะครับตัดกับพวกชุดโครเมียมของเขาคือเดือดมากจริงๆ ส่วนเรื่องพละกำลังของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าครับ ให้มาโหด โหดไปไหมอ่ะ337แรงม้านะครับผมแรงบิด644นิวตันเมตร0 100 5.7 วินาทีเท่านั้นนะครับคือ เดือด <laughs> เป็นรถตู้ที่เดือดมากนะครับผมทุกส่วนเนี่ยเพื่อนๆดูดิโครเมียมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบกระจังหน้าหรือไฟชุดทางด้านในแบบนี้นะครับ เนี่ยไฟโปรเจคเตอร์ไฟสูงไฟต่ำนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะก็มีครบครับ ฝั่งละ3รวมเป็น6เนาะแล้วก็ช่องดักอากาศตรงนี้นะฮะเจาะใช้จริงนะครับช่อง Air Curtain เนี่ยเห็นว่าโครเมียมมาหมดทุกส่วนเลยกระจังหน้าคือเยอะมากจัดเต็มมากๆนะครับนี่โลโก้นะครับผมแล้วก็กล้อง310องศาของเขาตรงเนี้ยออกแบบมาสวยมากๆเลย เนียนตามากนะฮะ แล้วก็พวกระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่า ADAS นะครับเขามีมาให้จัดเต็มอยู่แล้วเนาะ ดีไซน์ลายล้อแม็กเนี่ยผมต้องขอบอกว่า โอ้โห มันมีความ โลโก้มันมีความคล้ายของตัวแทงเนาะแล้วก็มีความผสมผสานความหรูหราแบบนี้นั่นเองครับตัวยางนะครับเป็น Michelin e Primacy นะครับก็เน้นถึงความนุ่มเงียบอยู่แล้วในรถตู้หลายๆแบรนด์เนี่ยใช้แบบนี้นั่นเองครับขนาด 24550 R18 นะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวแล้วก็นี่กล้อง310องศา Blind Spot มีให้ตามปกตินั่นเองครับแล้วก็จะมีไฟ welcome light ด้านล่างให้เนาะ เราถอยมาให้ดูด้านข้างเต็มๆนะครับว่าตัวรถเนี่ยจะใหญ่ยาวขนาดไหน โอ้โห ใหญ่ยาวมากๆนะฮะ ก็ถ้าผู้โดยสารตอน 2 กับตอน 3 เนี่ยจะเป็นกระจก Privacy นะครับก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วเนาะ พวก Comfort Key Smart Key นะครับก็มีให้ทุก 4 บานเลยก็กดตรงนี้เป็นการล็อกนะฮะแล้วก็เนี่ยดึงเข้าหาตัวก็เป็นการเปิดนั่นเองอันนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูภายในกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ ตรงนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันนะฮะ ฟึบนี่แบบนี้เลย แล้วก็ให้ดู detail ของทางด้านหลังมันจะเป็น LED light bar สวยๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นเส้นตรงทางด้านหลังแบบนี้นั่นเองครับซึ่งสามเส้นทางด้านหลังนะจะเป็นสวิตช์เป็นกับไฟเลี้ยวเนาะ นี่ มีเขียนไอคอนนู่นนี่นะครับผมแล้วก็จะมีกล้องที่ไว้สำหรับดูแทนกล้องบันทึกเหตุการณ์กล้อง ดูภายในรถอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวรถมันยาวมากจริงๆนี่ตรงนี้นะแล้วก็กล้องถอยจะอยู่ทางด้านนี้ครับเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหลังก็6จุดเช่นเดียวกัน ให้ดูตัวที่เป็น นี่พื้นที่จัดเก็บสัมภาระทางด้านหลังนิดนึงนะ โอ้โห เบาะโทน earth tone นะครับสีน้ำตาลคือมันลามมาจนถึงทางด้านบนเลยแบบนี้นะครับมีไฟแสดง ความสว่างตรงนี้นะในตอนคืนนะครับจัดเก็บของพวกตัวโช้คนี่เป็นไงเสาต้นคือใหญ่โตโมโหลานมากๆนะฮะแล้วก็มีปุ่มปิดตรงนี้แต่ว่าพวก kick sensor อะไรก็น่าจะมีให้ตามปกติอยู่แล้วเนาะ ที่นั่งเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเวอร์แล้วก็จะเต็มมากๆตรงนี้จะเป็นที่ปรับของตัวผู้นั่ง ตำแหน่งหลังนะฮะก็จะเขาจะเขียนว่า R กับ L ตรงนี้นะฮะ R ก็คือทางด้านนี้นั่นเองครับเลื่อนเป็น อัตโนมัติแบบนี้เลยเห็นไหม เลื่อนไปได้เยอะไหมให้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเก็บของอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ที่ตัวเบาะเนี่ยก็มีการปรับไฟฟ้า โอ้หลากหลายตำแหน่งเลยจากตรงนี้นั่นเองครับ นี่กดจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้รองรับการแขวนของเนาะแล้วก็ช่อง power outlet มาให้มีไฟให้ทางด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่การเก็บงานเป็นไงบ้างแล้วก็เนี่ยพวกวัสดุทางด้านหลังเนี่ยคือเขาทำมาดีนะทัชชิ่งคือ เนียบแล้วก็ดูฮารุฮารามากๆครับมันเป็น feeling คล้ายๆแบบหนัง Alcantara อะไรประมาณนั้นนะครับดีมากๆเลยแล้วก็ ที่เขาโชว์เลยคือดาวล้านดวงของเขานะครับเขาบอกว่าตรง หลังคาของเขาเนี่ยมี ดาวถึง 860 ดวงนั่นเองครับ ช่องชาร์จจะอยู่ทางด้านแก้มขวาหลังเนาะนี่ ช่อง พวกพอร์ตชาร์จเนี่ยก็อาจจะยังเป็นของประเทศจีนอยู่นะครับแต่เนี่ยเห็นไหม AC แล้วก็ DC แบบนี้เนาะ ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ลักษณะการชาร์จนะครับหรือว่าการใช้งานของตัวพอร์ตเนี่ยถ้า convert มาเป็นไทยนะครับก็ range น่าจะได้เยอะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันก็จะมีตั้งแต่100 120 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับผมอันนี้ดีมากๆแล้วก็ถ้ามันเป็นพอร์ต DC เนี่ยโหยสบายหายห่วงครับชาร์จแป๊บเดียวเพื่อนๆสามารถวิ่งได้เป็น100กิโลเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟแสงสถานะตรงนี้เนาะพามาดูภายในรถกันนะฮะ
จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดเชิญรับชมรายละเอียดด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
นี่ประตูสไลด์ตามปกตินั่นเองครับนี่
พบกับ GWM Power Sahara SUV รถกระบะพลังงานทางเลือกใหม่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 2.4 ลิตรเทอร์โบที่มอบทั้งพละกำลังความแรงและความนุ่มนวลในการขับขี่พร้อมโหมดการขับขี่
โอ้ smooth นะแล้วก็ ผมจะบอกอย่างนี้ครับลักษณะการขึ้นของตัวรถเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ง่ายครับนี่ กดแค่ปุ่มเดียว นี่เขาจะมีการพับนะครับแล้วก็ให้ตัวรถเนี่ย
5 รูปแบบ ดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบอย่างประณีตให้มีความโดดเด่นเหนือใครด้วยกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ไฟหน้าแบบ Integrated LED
ตัวเบาะที่นั่งตอน 2เนี่ย ปรับขึ้นมาแล้วก็ให้เรา ขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เลยครับด้านข้างประตูนะครับจะมีระบบตัวที่เป็นล็อกเด็กจะอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยครับปึ๊บจากนี้ได้เลยนะ
ไฟ Daytime Running Light ล้ออัลลอยขนาด
เราพาไปดูทางด้านในรถกัน
18 นิ้วดีไซน์ใหม่และหนึ่งไฮไลท์
นี่ ต้องปรับฝั่งนู้นนิดนึงนะให้เนี่ยเขาก็ยังมีคีย์ทางด้านตรงนี้นะครับให้ เรากดแล้วก็แบบ ออกง่ายๆอ่ะโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมากดนะครับเรากดเพียงแค่ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวซีทเนี่ยก็ขึ้นได้แล้วนะฮะ
หรูหราระดับ S-Class เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า เบาะหนังแท้พรีเมียมพร้อมระบบ Welcome Seat และ Captain Seat สำหรับผู้ขับขี่
เนี่ยเห็นป่ะโอ้โห ฮารุฮารามากทุกอย่างเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะแล้วก็ให้ดูดาวล้านดวงของเขาโอ้โห ผู้นั่งตอนหลังนี่คือสุดสุดเลยผู้นั่งตอน3นะครับเขาพยายามให้มันสบายทุกตำแหน่งนั่นเองครับด้านหลังมีช่องแอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟอ่านหนังสือเนาะแล้วก็นี่ Ambient Light นะฮะ กระจกบานใหญ่มากจริงมีม่านให้แล้วก็เนี่ย เบาะเนี่ยมันสามารถปรับได้เป็นอุ่นร้อนทำเย็นนะครับทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ USB Type C USB Type A นี่แล้วก็ที่วางแก้วนะครับจะให้ดูว่าฝั่งนี้มีเช่นเดียวกันเห็นไหมISOFIX นะครับทั้งสองฝั่งปรับไฟฟ้าได้หมดเลยเนี่ยผมชอบการปรับรองน่อง เนี่ย touching คือดีเขาทำวัสดุมาเป็น Nappa นะครับแล้วก็คือคุณรูป คุณจะรับรู้ได้เลยว่ามันเป็นแบบเกรดดีจริงๆนะฮะนี่แบบนี้เลยแล้วก็เป็น captain seat นะครับตรงนี้เอาลงได้สบายหายห่วงแน่นอนนี่ โอ้โหแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือคันนี้เนี่ยเขาเป็นลำโพง Harman Kardon ครับที่มี วางตำแหน่งของตัวลำโพงเนี่ยถึง20ตัวนะ โอ้โหเดือดมากนะฮะ โอ้แต่ภายในสวยมากเลยอะผมก็คิดนะว่าถ้าเป็นภายในสีดำเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะนี่แล้วก็มีตัวกล้องบันทึกภายในรถนะครับมีเซ็นเซอร์จับ นี่กดห้ามบันทึกกล้องก็ได้ด้วยนะปรับ temp ปรับอะไรจากตรงนี้ได้นะครับ นี่มีไฟวิ่งเห็นปะ เขาพยายามทำให้มันดูเหมือนแบบดาวตกอ่ะเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ไหม เนี่ยไฟมันมีกิมมิคมีวับวับนะฮะเรากดเนี่ยไฟแวบได้เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนแบบเพิ่มสุนทรียภาพใน ผู้นั่งนะครับ โหมดแอร์ปรับนู่นนี่จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ว้าวแล้วก็เนี่ยที่นั่งตอน 2 ก็มีพวกปรับแอร์มีไฟให้มีอะไรตามปกติเลยลำโพงอยู่ด้านบนนะฮะแล้วเราลองกดตรงนี้ดูปึ๊บ นี่ สไลด์เร็วแล้วก็ค่อนข้าง smooth มากๆเลยครับเพื่อนดูดิ ว้าวเบาะเอนได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เบาะผู้นั่งตอน2เนี่ยสามารถปรับเป็นแบบแฟลตแล้วก็สามารถนอนได้เลยนะเผื่อบางคนเนี่ยอยากจะวางขาครับผู้นั่งตอน3วางขาสบายๆคือเขาพยายามดีไซน์ให้ สะดวกสบายทุกตำแหน่งแบบนี้เลยฮะโอ้โหแล้วกระจก ผู้นั่งตอน2บานใหญ่มากรวมทั้งมีม่านให้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยลวดลาย ambient light นะครับทำให้มันดูหรูหราเป็นสีดำนะครับผมเบาะผู้นั่งตอน2ก็มีลมร้อนลมเย็นเหมือนกันแล้วก็มี ISOFIX แบบนี้นั่นเองครับ นี่ การปรับเนี่ยก็เยอะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีระบบนวดถึง10ตำแหน่งนะครับพร้อมทั้งเขามีตัวที่เป็นระดับความแรงเนี่ยถึง6ระดับด้วยกันนะฮะแล้วก็ปรับได้อิสระมากมายเต็มไปหมดเลยดูดิคำสั่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะอุ่นร้อนเย็น Memory Seat 2ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็เนี่ยระบบนวด เยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนี่จะเป็นแบบนี้นะกดแล้วก็ตรงทั้ง2ผู้นั่งนะครับจะมีตัวที่เป็น แท่นชาร์จไวเลสให้แบบนี้ ตัวตู้เย็นของเขาเนี่ยก็ กดตรงนี้มันจะเป็นการ เปิดนะฮะนี่แบบนี้เลย มีไฟใส่ของได้เยอะนะครับแล้วก็ อุณหภูมิของเขาเนี่ย น่าจะได้ประมาณ0ถึง10ตั้งแต่0องศาถึง แบบเยอะเลยแบบนี้นะครับแล้วก็มีโหมด Eco ของตู้เย็นด้วย นะ เปิดไฟนี่มีทำความร้อนให้ด้วยนะ แยกเป็นเย็นร้อนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ถ้า ในอนาคตเนี่ยเขามีการปรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยผมก็ว่าตัวเบาะซีทเนี่ยเขาจะมีปรับของผู้นั่งตอนหน้าแบบนี้ได้เผื่อผู้นั่งตอน2อยากจะนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมทั้งเบาะผู้นั่งตอนหลังเนี่ยเขาจะมีที่เป็น นี่แบบนี้ครับ นี่มีโต๊ะทำงานให้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับ ที่วางของนู่นนี่แล้วก็มีช่องแอร์ทางด้านล่างให้ด้วยนะเผื่อเป่าขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู ผู้นั่งตอนหน้านี่เป็นยังไงบ้าง ก็มีพวกม่านบังแดดนะครับ แล้วก็รายละเอียดของ ที่ชาร์จนี่ตรงนี้นะครับชาร์จ wireless เนาะแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำแล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆ การกด pattern ตรงนี้จะคล้ายๆกับพวกแท้งอะไรอย่างนั้นนะครับ ง่ายๆเนาะแล้วก็ตรงนี้ฟึบที่วางของอีกส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วที่ผมบอกไปว่าเขามีกล้องทางด้านหลังเพื่อให้เห็นเวลาเราถอยรถนะครับ เพราะว่าตัวรถตู้เนี่ยมันค่อนข้างยาวอยู่พอสมควรเนาะแต่ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดได้นะ ปิดของตัวประตูจากตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญครับมี SOS ให้ดูม่าน ปึ๊บมีไฟไหมมีไฟนะครับ มีให้นำสองตำแหน่ง โอเค แล้วก็พวงมาลัยครับ คือตัวเนี้ยเขามีระบบช่วยขับขี่ที่เป็นยุคใหม่ของทาง Great Wall ครับ แต่ว่าต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งว่าทางประเทศไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยพวงมาลัยไอคอนรับคำสั่งเสียง ระบบช่วยขับขี่ เกียร์จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ โอเค เนี่ยที่ล็อกประตูนู่นนี่ที่เปิดฝาถังน้ำมันเปิดท้ายจะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่มี Double Layer ทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่ง จะได้ USB Type A ทั้ง 2 สล็อตฝั่ง นี่แบบนี้เลยนะครับ ขอดูกล้องได้ไหมอ่ะ นี่ ช่องแอร์นู่นนี่นะครับผมพวงมาลัยมีอุ่นร้อนด้วยนะ แล้วก็ ขอดูNavigate built in แบบนี้นะครับ โอ้โห ทุกอย่างคือ <laughs> ภาษาจีนหมดเลย แต่ว่าจอค่อนข้างยาวมากๆครับ แล้วก็มี Head Up Display มีตัวที่ตรวจจับสำหรับผู้ขับขี่มาแบบนี้นะครับ โอเคนะ แต่ว่า ดูกล้อง 360 องศาหน่อย ประมาณนี้มีบอกเส้นกะระยะเหมือนกันกับใน ORA หรือแท้งหรือ อะไรต่างๆนานานะเห็นไหมมีเส้น guideline บอกกล้องชัดประมาณหนึ่งนะครับ ระบบช่วยถอยจอดอะไรมีตามปกติเลย ผู้นั่งตอนหน้าเห็นป่ะ พวก exit safety นะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่ปรับกระจกนี่อัตโนมัตินะครับลำโพง Harman เห็นปะการแจ้งเตือน exit safety ของเขานะครับ แผ่น เพลทสแตนเลสนะครับผมแล้วก็การปรับเบาะ seat เนี่ยปรับได้เยอะมากๆครับ แบบนี้เลย touching แล้วก็ความ การนั่งอะผมว่ามันสบายเพราะว่า position ของตัว bucket seat มันค่อนข้างใหญ่โตแบบนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับภายในงานก็มีโอ้รถมาโชว์เยอะมากๆหลากหลายรุ่นนะครับ เป็นที่นิยมแล้วก็ถูกใจทั้งผู้พ่อกำนันหรือว่าคนหนุ่มสาววัยทำงานนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์มากๆ อย่างเจ้า ORA Good Cat นั่นเองครับ ก็ลองมาสัมผัสกันดูครับ ลองมาดูคันจริงว่า ภายในงานเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมีแคมเปญดีๆอะไรไหมนะครับไงวันนี้ wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ